ระลึกถึงคุณพิตามารดาก็ดีได้แผ่บุญกุศล
สวัสดีเจ้า พี่หมอนพาแซบ
นี้ไปหา
วันนี้พี่หมอนพาทุกคนมาทำบุญจ้า
พ่อและแม่ตนคือว่าพ่อสมศักดิ์แม่สีวัน
วันนี้วันพระใหญ่นะคะ
ปัญญาโนก็ดีว่ากับตันอาจารย์
ทางเหนือของพี่หมอนก็จะเรียกว่าวันสิบสองเป็งค่ะ
น้ำ แม่ตนตัวพ่อสมศักดิ์และแม่สีวันปัญญาโนในคำวันนี้ก็ดีมากับเราก็ได้หรือว่ามาบัดตันก็ขอฝากกับเท
วันนี้เขาจะเป็นวันปล่อยผีนะคะผีทุกอย่างไม่ว่าจะตายแบบไหนเขาจะปล่อยมาวันนี้หมดเลยค่ะ ให้มารับ ของกินหรือว่าของถวายทานที่ญาติพี่น้องได้ถวายให้ค่ะ เขาจะปล่อยผีทุกชนิดมารับของกินนะคะ
นาฮือมาจด
ทางพี่หมอนเขาจะเชื่อกันแบบนี้จ้า วันนี้เราต้องทำบุญให้คนที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ อาหารหรือสิ่งของที่เรามาถวายนะคะ ที่เรานำมาถวาย
โมสังฆายะ
ก็จะต้องเป็นของที่
มังคลัง
คนที่เขาเสียชีวิตที่เขาชอบกินนะคะ
ปะทักขินังกายะกัมมัง
ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาชอบกินอะไร เราก็เอา
วจีกัมมังมโนกัมมังดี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 
อันที่เขาชอบนี่แหละค่ะ ไปถวายให้เขาค่ะ
ปาปาลิปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปติอิชิตัง
แล้วญาติเราที่เสียชีวิตไปกี่คน เราก็ทำบุญตามนั้นเลยค่ะ
ปฏิตังตุมังสุ
เสียชีวิตห้าคนก็ทำบุญให้ห้าคนเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เขาจะปล่อยให้
นะโมสังฆายะสุนัก ตังสุมังกลังสุโหติตังปมาทิโตปะทักขินังกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมัง
ผีทุกตัวทุกตนได้ออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผีเก่าเน่าเหม็นยังไง
ดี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 ละราชในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีมังกราอันล่ำเลิศก็วันและยามตั้งหลายหนึ่งว่าวันนี้ก็ได้ตรงกับ
ก็ได้ออกมาวันนี้หมดเลยค่ะ
วันอังคารที่สิบเอ็ดเดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ดีบัดนั้นหมายมีวันนี้ก็ได้ตรงกับ หาไว้ว่ายะถาวริวหาปุราปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังเจวะสมิจันตุสพเพ สังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโชติระโสยถาสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาตนาสีลิสานิจังมุตตาปจายโนจตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลังนิสาสาปาลมายันติเนปานังปาลมังสุขัง
ย่อมห้านาทีอ่ะ ใช่ ต้องไปในร้านเลย ใช่ คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้บุญกุศลที่ทำในครั้งนี้ ก็ขอให้ทุกคน พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอันตรายนะคะ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ ขอให้ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ สาธุสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีเจ้า